อ้าว
วิดีโอทำไม
ไม่ให้กูหยุดบ้างเลย
มองทางเขาบ้างเดี๋ยวพี่
มองสิจ๊ะ คนสองคนที่พูดเยอะที่สุดใน ชีวิต
Next plan ABC
แบกเป้เราขึ้นมาตลอดทางนะ
MyMemotalk กลับมาแล้วฮะ กับ EP 2 ของการเดินเส้นทาง Mardi Himal ที่เนปาล EP นี้เราจะขึ้นเขาไปดู viewpoint ตอนเช้ากัน บอกเลยว่าเป็นการเดินขึ้นที่เหนื่อยที่สุดในทริปนี้เลย ไปดูกันว่าจะเหนื่อยขนาดไหน
อยากที่ลูก
เนี่ยชนละ
อ่ะเขาถ่ายวิดีโอ
เยี่ยม
ตี 3ครึ่งแล้วค่ะ ออกจากวงควันมาแล้ว ตื่นมาเก็บของมา ต้องเตรียมตัวออกเดินทางตอนตี 4
เราเริ่มออกเดินทางแล้วนะคะ ตอนประมาณ ตี 4 7 นาที วันที่ 3 ของการเดิน ตื่นเช้ามาเพื่อขึ้น viewpoint ไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้น เริ่มเดินตอนตี 4ที่ยังมองไม่เห็นอะไรเลย ต้องใส่ headlamp ไว้ตลอดแถมอากาศก็หนาวมาก
Yeah, can see.
แค่เริ่มเดินก็ขึ้นรัวๆเลย เดินไปได้แค่ 15 นาทีก็ต้องถอดเสื้อข้างในออก เพราะเหงื่อเริ่มออก คือเริ่มเหนื่อยจริงๆแล้วนั่นแหละ แถมเดินขึ้นมาได้ไม่ทันไรเราต้องเอาเป้ให้พี่ไกด์ไปถือเลย เพราะตอนนี้คือทุกอย่างหนักไปหมดแล้วครับ กล้องตอนนี้ที่ถ่ายได้ก็คือติดกับเป้ไว้ เป้ที่พี่ไกด์ถือนะ พอถ่ายมาก็อาจจะเห็นเราหน่อย
Do you want to say something for your GoPro?
I cannot see it. เหนื่อย เหนื่อย
Just no. <laughs>
ตอนนี้ที่เดินคือฟ้าเริ่มสว่างขึ้นมานิดนึงแล้ว แต่หน้าเราก็ยังคงเหนื่อยต่อไป บอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆ
5 minutes more.
ฮะ
5 minutes more.
5 minutes เหรอ โอเค 5 minutes more ไปจ้ะ
อยากจะพักแต่พักไม่ได้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ที่จริงอยากจะพักหยุดให้นานกว่านี้นะ แต่หยุดนานไม่ได้เลย เพราะว่าพี่ไกด์เนี่ยตามตลอดเลยฮะ
Okay.
แถมทางมันแคบ ถ้าเราหยุดเนี่ยบางทีคนข้างหลังต้องหยุดตามไปด้วย คนเดินตามมาเป็นพรวนเลย
ถึงแล้ว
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 ถึงแล้วนะคะ เราใช้เวลาทั้งหมด2 ชั่วโมง เฮ้ยเหนื่อยมาก2 ชั่วโมง1 ชั่วโมง57 นาที เฮ้ย โคตรเหนื่อย แต่วิวดีมาก
เดินยากกว่า ABC อ่ะ
เฉพาะไอ้ตรงเนี้ยนะ
โหด
มันแบบชันอย่างเดียวเลยอะ2 ชั่วโมง
ก็สวย
แต่เป้เรา อยู่หลังไกด์แต่10 นาทีแรกอะ
พอเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็ยังต้องเดินขึ้นไปอีกนิดหน่อยอยู่ดี วิวดีมากนะบนนี้ และเสียงหายใจเราก็แรงมากเช่นกัน
โอ้ย เออ
เอาจริงๆนี่เพิ่งมาเห็นหน้าตัวเองในคลิป เพิ่งรู้ว่าหน้าเราเหนื่อยมากเหมือนกันนะเนี่ย
กูใช่
Let's do it.
อะไรนะ
Let it.
ไม่ไหวพี่ให้เป้เขาตั้งแต่10 นาทีแรกอะ เหนื่อยไหมทุกคน
ต้องถ่ายทันเหรอ
ได้ไหม
ใช่ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเหรอเก่งมาก เหรอ It's okay.
Milk tea กูได้เอา
Yeah.
milk tea ผมก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอา
เอา milk tea
เอา milk tea อ่ะ
มิวทีด้วย
Two milk tea
พี่
พี่หิวมากหิวจนไม่ไหว
พูดก็เหนียว
หิวจนจะตายห่า
ถอดถอดถอดหิวอ่ะ
พี่หิวตั้งแต่
หิวมาก
ครึ่งชั่วโมงแรกแล้วอะ
เหมือนในท้องแม่งแบบไม่เหลืออะไรเลยอะ
ฟังแม็กกี้ตดอ่ะ แม่งตด รู้สึกยังไงครับ
เหนื่อยมากแต่มาถึงแล้วหายเหนื่อยเลย
คุ้มค่าไหม
วิว
ขอไปตั้งกล้องแล้ว
คุ้มมาก เหนื่อยชิบหาย
มีคำว่าวันไหนก็ไม่มีที่สิ้นสุดไหมวันนี้
สุดๆ
เหนื่อยมากทุกคน ไปวิวดีมาก
รู้สึกยังไง
หนาวมากค่ะตอนนี้ ไปดูข้างล่าง
ช่วงระหว่างพักเหนื่อยก็เก็บบรรยากาศไป ตอนนี้คนเริ่มเดินขึ้นมาถึงกันเยอะละ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิวกัน
คนถ่ายรูปเต็มเลย ใช่ นี้กี่โมงแล้ว
4 วัน
ฮะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้7 โมงเป๊ะ
7 โมง
7 โมง 7 โมงแล้ว
7 โมงอยู่
7 โมงแบบหนาวยังหนาวอยู่เลยถ้าโดนแดด
ตอนนี้7 โมงเช้า
หนาวมาก
แดดไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะ
ยังไม่หายหนาวเลย
มือสั่นแย่แล้วตอนเนี้ย หิวข้าวหิวข้าว
แต่ผมกับพี่ตองให้หน่อย
มาดิเราไม่ได้ถ่ายด้วยกันเลยอะ
มันเป็นทางลาดลงไปมันไม่สวยพี่ต้องเป็นทางเนินขึ้นมา ใช่เพราะว่ามันจะได้เห็นภูเขาแล้วก็ทางเดินด้วย
ถ่ายแล้วเหมือนควันเลย
นะใช่ ถ่ายเสร็จแล้ว
อ๋อโกโปรยังอยู่
ฮัลโหล
Hello Chris
Hello hello.
คริส นี่ไกด์เราที่แบกเป้
This is the superstar in Nepal.
เราขึ้นมาตลอดทางนะ เราจะเริ่มเดินแล้วนะคะ 7:30
ไปถึงกี่โมง
7:30เขาบอกชั่วโมงครึ่งก็
9 โมง
แต่เราขึ้นมา2 ชั่วโมงอาจจะเร็วกว่าปะ
Stay
ไปเดี๋ยวไปดูทางเดินกัน
ตอนแรกก็บอก2 ชั่วโมง
ไม่ให้กูหยุดมั้งเลยอ่ะ
แค่2 ชั่วโมงถึงแล้ว
จริงๆ คือเขาบอกว่าเราน่าจะขึ้นมาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะ แต่เราเดินมาแค่2 ชั่วโมงเอง ใช่สิแทบไม่ได้หยุดพักเลยเนี่ย
พี่ถ่ายทางตอนลงยังอีกคิดบอกยังอีก ยังจะถ่ายอีก
She gets power now. No, yeah.
Downhill is okay uphill ไม่ได้นะ
นี่คือทางที่เราเดินขึ้นมาเมื่อเช้าแบบมืดๆนะ ตอนลงถึงจะเห็นทางแบบโอ้โห ดีนะเนี่ยที่เดินขึ้นมาแบบไม่เห็นทาง เพราะถ้าเห็นทางเนี่ยอาจจะเหนื่อยมากขึ้นอีกก็ได้นะ
นี่ ที่เราเดินขึ้นมาอย่างชัน
มองทางเขาก็เดี๋ยวพี่
มองสิจ๊ะ
ลองร่วงอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคุณเอิร์ธ
ฮะ
สบายดีอยู่ไหม
สบายดีเจ็บขา
เจ็บนิ้วไหม เจ็บนิ้วเหรอ
เจ็บนิ้ว
เดี๋ยวพี่หยอง
ก้อยเท้า ครับไปหน่อย
รองเท้าคับไปหน่อยนะคะ
ซื้อใหม่
บทเรียนหน้าต้องซื้อใหม่
หน้าไปพี่
กลับไปออนเซ็นเหรอ
เลสออนเซ็น
กลับไปออนเซ็นนะ
800เอง
สปอนเซอร์เข้าได้เลยครับ
แช่ตัวแช่เท้า เรายังเดินต่อไปอีก
เรามาครึ่งทางแล้ว
ครึ่งแล้วเหรอ
ใช่เพราะเราจำกระท่อมนั้นได้
นี่สวย
สตองสวยกว่าเยอะ
ใช่ใช่มองพี่เขาไว้
พี่ถ่ายอยู่ปะ
ใช่อยู่
ถ่ายอยู่เลยอวย พี่
ขออีกทีไง
ใกล้ถึงแล้วนะคะ
ข้างภูอ่ะ บอกเลยเป็นเจดีย์แน่นอน
อีกประมาณอึดใจเดียว
หิวมากตอนนี้
เดินลงชิว ใช่หิวจริง
แต่ดีที่สังเกตว่า
หิวแต่ตอนขึ้นแล้วพี่แอน
ข้างหลังมัน
ไม่เหลืออะไรในกระเพาะ
เพื่อนกินข้าววันนี้ให้น้อยอยู่
ท้องร้อง
น่าจะเป็น
เราใกล้ถึงกันแล้วนะคะ แวะถ่ายรูป เป็นยังไงบ้างเท้าคุณ
หนัก
เท้าหนัก
สู้ดิวะ
สู้ดิวะ
Not that one.
ถึงแล้ว ถึงที่พักแล้ว
10 กิโล
หิวข้าวมาก หิวข้าวไม่ไหวแล้ว
เออลืมกินน้ำเลยว่ะ
ออกตั้งแต่ ตี 4
ตี 4ใช่
ตอนนี้8โมงกว่าแล้วมั้ง
ตอนนี้8 โมงอันนี้เราเดิน 1 ชั่วโมง24
เราแบบ
นาทีลงมา
เดี๋ยวพักกินข้าวก่อน
ใช่พักกินข้าว
อยากอาบน้ำว่ะ
ถึงแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่งเดินลงมาร้อนมาก ข้างในต้องมีหลายตัวพี่ หลายตัวจัดๆเลย ใครเราเคยแบบร้อนๆอย่างนี้หน้ามืด
เอออ่ะพี่ถุงร้อนๆแล้ว
แหม คืนพี่ตอนนี้เหรอ
ไม่เขาข้างบนอ่ะจับไปอย่างกับหิมะ
ยังไม่ร้อนเลยไม่มีความร้อนเลย
ตอนเนี้ยเพิ่งร้อนเนี่ยพี่
เออ
พี่ร้อน
คราวที่แล้วพี่ตองเดินนิดเดียวอะตากแดดอะพี่ตองนั่งหน้ามืดเป็นลม
ใช่ ตากแดดแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่หน้ามืดเลย แค่ใส่แค่เสื้อยืดแล้วแค่ไอ แขนปลอกแขนอะหน้ามืดเลย เหงื่อไม่ออก
ตอนนี้ไปก็
เหงื่อผมเต็มหลังเลยเนี่ย
เดินลงมาจาก viewpoint ก็กลับเข้าที่พักกันแล้ว นั่งพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเก็บของกินข้าว แล้วก็เริ่มเดินลงกันวันนี้เลย
9:30แล้วกินข้าวกันนะคะ
มัน
โนมัน
สั่ง
แต่มันน่าจะมันแหละเพราะอะไรเพราะมันล้างไม่
โอ๊ต
พอทริก
ออกหรอกมันหนัก
พอทริก โจ๊กข้าวโอ๊ต อันนี้ไข่เจียว
ขอแก้วอีก
อร่อยไหม ไม่ใช่
อร่อยพี่
เล่น
อร่อยไปถ่ายข้างบนได้
เรากำลังจะออกเดินทางตอนนี้
เก็บไว้เลย
แต่กลับไทยเดี๋ยวผมซื้อคืนให้
10:38 ซื้อคืนสัก10 โหล
เออเอาไปเลย
เราจะไปโลแคมป์กันแล้วนะครับ 2ชั่วโมงขึ้น
ที่เบตงที่หกล้ม
ขึ้นจะขึ้น
2 ชั่วโมงครึ่ง
เลยซื้อไว้ สารพัดไซส์
เดี๋ยวไปดูกันดูอากาศ อากาศดูไม่ค่อยดี
เต็มไปด้วยหมอก
ก็ไม่กล้า
เต็มไปด้วยหมอกจริง
เริ่มเดินลงกันแล้ว ตอนนี้คือมองอะไรไม่เห็นเลย มีแต่หมอก ดีนะเนี่ยที่ viewpoint เมื่อเช้าอากาศดี
เขาบอกว่าตรงนั้นเป็น
Actually, like it's not like
ซินูวา นะ
really it's like more nearly
ทางไป ABC ชมรมและซินูวา
like jungle, but not like this hill. But similar
เราเดินขนานกัน
walk inside jungle.
เรายังคงเดินต่อ
So maybe the
ไป
Do next
Mardi Himal will be next year.
<laughs> ทำไมรู้อะ No, this year I try EP1 this year. เราถึงที่กินข้าวเที่ยงเมื่อวานแล้ว บาดาดันดา เดี๋ยวจะลงไปอีกไม่น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้มา downhill ในป่าแล้ว ใกล้ถึง low camp แล้ว อากาศเย็นเดินสบายหน่อย ถึงแล้วนะคะ
สมัยนี้โตไว
low camp
สรุปวันที่ 3 ของการเดินเทรค ตอนเช้ามีขึ้นและลงจาก viewpoint ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่ง และลงจาก high camp มา low camp ก็ใช้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง วันนี้เดินทั้งหมด 6 ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กัน น่าจะเดินชิลแล้วแหละ
Morning ตอน7 โมง แพนเค้กนะคะ มื้อเช้าสุดท้ายบนเขา เดินลงวันสุดท้ายแล้ว อันนี้คือที่ low camp porter กำลังจัดของพวกเราอยู่
นี่คือเขาอะไรพี่
มัชชาปูชเรไงคะ
เดี๋ยว
8 โมงแล้ว เริ่มออกเดินทางจาก low camp ที่ 2,970 เมตร
เดินวันที่ 4 วันสุดท้ายแล้ว ลงเขารัวๆเลย วันนี้น่าจะใช้เวลาไม่นานมาก เพราะว่าลงดิ่งอย่างเดียว ส่วนใหญ่น่าจะเดินผ่านป่าๆหน่อย แต่ว่าจะเป็นคนละเส้นทางกับตอนเดินขึ้นวันแรกนะ
พี่จอม มันจะจับผิดพี่เนี่ย
พี่อันเหรอ
ต่อกันเลย
คนสองคนที่พูดเยอะที่สุดใน คลิป
Next plan ABC
Next plan
Next plan big please
left here.
วิวดีมากนะจากเดินมาเมื่อกี้เราเดินมากี่โมงนะคะ8 โมงปะ
8 โมง
ตอนนี้ 9:46 ชั่วโมง40แล้ว
ชั่วโมง 40 ใกล้แล้วเด็ก
พักเบรกพักเบรก
ไม่น่าไกลเพราะเขาให้เราพัก
น่าจะลงอีกแป๊บนึงนะอีกชั่วโมงนึงปะ
ประมาณ10:30เราถึง
ตรงนี้วิวดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เฉลยก่อนดิเมื่อกี้ที่บอกว่าจะเฉลย
<laughs> ยังพี่แอนออกเดินทางแล้ว หลังจากพัก
แต่ผมจะใส่ต่อเมื่อคุณตอบ
20 นาที ไปจ้ะ ถ้าเดินขึ้นทางนี้ก็อีกเรื่องนึงเลยเนี่ย ลงรัวมากๆใกล้ถึงแล้ว เหมือนเป็นทางรถยนต์ ถึงแล้วนะคะ หลังจากลงรัวๆมา ลงอีกเหรอ
ใช่เขาบอกให้ลงไปอีก
อ้าวยังไม่ถึงนี่นะ แต่ นี่มันทางรถนี่นะ ยังคงเดินต่อไป
เฮ้ยเหมือนมีต้นไม้เหมือนต้นซากุระเลย
เออใช่ว่ะ คลิปต่อไปไหม
Go ABC
ABC ปะ
Next year
ABC เหรอ
next week
ไม่ cancel ใช่ปะ
ตอนนี้ยังดูอาทิตย์หน้าอีกที
ดูก่อนว่าถอดเล็บเปล่า
เล็บเหลือไหม
ถ้าถอดเล็บก็คือ cancel เลย
Goodbye bro
ถอดเล็บอะไรถอดเล็บจิ๊บจิ๊บ
เฮ้ย เหรอ
เดี๋ยวผมถอดให้พี่เลยตอน
เจ็บนะ
เหรอ
คุณดูฟังไว้นะมันเจ็บนะถอดเล็บอ่ะ
โอเคงั้นถอด
เล็บเหรอ
แล้วเดี๋ยวไปเดินใหม่ ABC นี่นะคะ Jeep Station นะคะ เราถึงแล้วที่จอดรถจี๊ป นี่นะคะ พิตี้รถจี๊ปเหรอ
ที่รถจี๊ป สมบุกสมบัน เจ๊ชนละ
อ่ะเขาถ่ายวิดีโอ
เยี่ยม
Good luck.
Back to
See you next time, bro.
เดี๋ยวเราจะนั่งรถไป2 ชั่วโมงครึ่งนะคะกับโพคารา ตอนนี้เป็นเวลา ที่เราถึงแต่11 โมงแล้วปะเมื่อกี้เรารออยู่สัก
เรารออยู่เป็น
11 โมงกว่าๆไปจ้ะ เดี๋ยวไปดูทาง
เดินลงวันสุดท้ายเดินทั้งหมดแค่3 ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็นั่งรถกลับโพคารากันเลย
อยู่เมืองโพคาราเดี๋ยวไปกินข้าวกันตอนบ่าย 2นะฮะ หลังจากอาบน้ำแล้วสบายตัวมากพูดเลย
กลับมาถึงโพคารากันช่วงบ่ายก็พักผ่อนกันชิลๆแล้วก็เที่ยวในเมืองโพคาราจนถึงเย็นกันเลย
กำลังจะลงเรือ มันเร่งอ่ะ ใช้แค่เท้า
Good morning นะคะ โพคารา เห็นวิวมัชชปูชเรไกลๆนู่น
ใหม่วะ
อยากนั่งรถบัสที่นี่มานานแล้ว
อาจจะไม่ประจำทางแต่เป็นรถบัส
แต่ว่ารับ
เป็นรถบัสที่สวย
สวยปะ
แล้วก็มีเพลงแดนซ์
เรากำลังจะไปขึ้นเขา
สลังกอด
สลังกอดกัน
ปิดพุงไหม
ถึงแล้วนะคะ
มี zipline fire
เออใช่ตรงนี้
เขาสลังกอดเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวในโพคารา ครั้งที่แล้วเราไม่ได้แวะ เป็นที่เที่ยวที่ต้องนั่ง cable car ขึ้นมาดูวิวกัน
ราคา round trip 12 USD นะคะต่อคน ขาเดียว 8 USD เราจะเข้า cable car แล้ว ไม่
เขาทำความสะอาดด้วย ตอนเลี้ยวอะ
เราเดินไปดู viewpoint กันก่อนนะคะ ถ่ายติดบ้านนี้น่ารักน่ารัก
ใช่เขาสร้างทรงสวยเนาะ
ใช่ เหมือนอะไรนะฮอบบิทเหรอ
น่าจะเป็น ใช่ใช่
ถ่ายรูปที่ viewpoint เสร็จมานั่งชิลร้านกาแฟข้างบนมองเห็นวิวภูเขาด้วย เที่ยวตอนเช้าเสร็จก็มาสนามบินกลับกาฐมัณฑุ แล้วก็ร่ำลาไกด์ของเราในทริปนี้ หลังจากถึงกาฐมัณฑุแล้วเนี่ย คนของฮิมาลายันยาตรีมารับ แล้วก็แจกประกาศนียบัตรในการเดินเส้นทาง mardihimal ด้วย จากนั้นพวกเราก็ชิลในกาฐมัณฑุช่วงเย็น
เรากำลังจะไป city tour นะกาฐมัณฑุ
มีอะไรไหม ถึงเรื่องเช็คเอาท์แล้วเราจะไปไหนต่อ
สยงโพนากับ สถูปาตินา
ถามคนนั้นเขารู้
<laughs> พี่พยายามจำนะ ปะชูปาตินาวัดนะคะ
ประชุมปฏินา
เดี๋ยวเราไปดูที่เขาเผาศพกัน
เรามาวัดประสุปตินาถเป็นครั้งที่สองแล้ว วัดนี้เป็นวัดที่มีพิธีเผาศพแทบจะทุกวันเลยของศาสนาฮินดู ส่วนพิธีเนี่ยเขาก็จะมาทำที่ท่าน้ำในวัดนี้ หลังจากนั้นเราไปที่เจดีย์โพธินาถกันต่อ แล้วค่อยเดินทางกลับไทย ถือเป็นการจบทริปการเทรคเส้นทาง mardihimal กันแล้วนะคะ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆร่วมทริปทุกคนนะคะสำหรับความบันเทิงระหว่างเดิน ขอบคุณพี่ไกด์และ porter ของพวกเราทุกคน และขอบคุณฮิมาลายันยาตรีสำหรับทริป mardihimal ในครั้งนี้ ท้ายสุดคือขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามไว้มาดูกันใหม่ว่าเราจะได้มาเทรคที่เนปาลอีกหรือเปล่าเนาะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะบาย